นี่ก็คือส่วนที่ผมเนี่ยใช้ทำเป็นห้องแลบนะ นี่ อันนี้คือกล้องจุลทรรศน์นะ ซึ่งก็ทำมาจากโหลนะ แล้วก็มีอลูมิเนียมฟอยล์ใส่อยู่ข้างใน ซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ย ก็คือเมื่อแสงส่องเข้าไปตรงเนี้ย ตรงอลูมิเนียมฟอยล์มันก็จะสะท้อนไปที่ เอ่อ แผ่นพลาสติกนะ ซึ่งก็เก็บได้นะ อันนี้ ซึ่งดีมากเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะใช้ได้ดีมาก ส่วนมาดูภาชนะน้ำหมักกันดีกว่า น้ำหมักตอนนี้มันก็มีพวกลูกน้ำเนี่ยมาอยู่เยอะมากแล้วนะ ซึ่งก็ไม่คาดคิดนะ เพราะคิดว่าเซตเก่าเซตเดิมเนี่ยมันจะออกไปจนหมดแล้วนะ อันนี้ก็คือเซตใหม่ที่มันเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีอันนี้นะ เริ่มโตออกมานะ ก็คือเป็นเมล็ดอะไรวะ ตำลึงนะ เออ ตำลึงหรือเหยื่อนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยนะ มันก็คือใบไม้แห้งที่ตกลงมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มันกลายเป็นน้ำหมักนะ แล้วก็ถูกย่อยสลายเนี่ยเหลือแต่นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะ เหลือแค่นี้ก็คือ ตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำตาลจางๆนะ ตอนนี้มันสลายไปหมดแล้ว โดนย่อยสลายไปเยอะมากแล้วนะ เพราะว่ามีผู้บริโภคพวกนี้นะ ซึ่งผมเนี่ยจะเอาพวกลูกน้ำเนี่ยไปให้ยุงกิน เอ้ย ไปให้ปลากินนะ เออ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา ตั้งใจที่จะทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แกรมโมโฟนอ่ะ เออ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ อาจจะต้องเปลี่ยนวัสดุด้วยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะเอาให้ปลากินนะ ส่วนอันนี้ก็จะมีหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ค้นคว้ามาเกี่ยวกับลูกน้ำนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเรื่องกาชาดมา
เลยเป็นอาหารเสริมนะครับลูกปลาที่เลี้ยงไว้ สีดำ เออ นี่ ตัวนี้เลย นี่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาเอาให้กินกัน
กรมอุตุประกาศ กรมอุตุประกาศอุณหภูมิลบฮวบหนึ่งจุดหนึ่ง ไทยเข้าสู่ภาวะอากาศหนาวรอบที่ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า กรมอุตุวิทยา ประกาศเตือนประเทศไทยตอนบนเข้าสู่ภาวะอากาศ ห้าถึงเจ็ด ลดไปห้าถึงเจ็ด ศูนย์หรือห้ามันก็ yellow อากาศหนาวจัดหนาวสุดในโลก ส่วนกทมมีอากาศหนาวลมเย็นเนื่องจากความกดอากาศสูงกำลังลง พยากรณ์เจ็ดวันข้างหน้าในช่วงเจ็ดถึงสิบมกราคม
นี่
ประเทศไทยตอนบน
นี่ตัวหนึ่ง
มีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง
ตัวดำกินมา นี่นะครับเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี นี่ นี่อยู่ในถังนะโอเค นี่สองตัวนี้นะครับ นี่มาเออโดนไปแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นอาหารเสริมที่ดีนะครับ จะให้ปลาสอดของผมสองตัวเนี่ยมันโตมาดีๆนั่นเองนะ เนี่ยตอนนี้ก็เนี่ย มีแต่เม็ดตำลึงนะเออมีตัวเล็กๆ จบไปด้วยแล้วกัน นี่นะไอตัวนี้นี่มาอยู่ตรงนี้ละ มันมาหลบ ตัวนี้โล่งแล้วเนี่ยไม่มีละครับ ก็จะมีซากติดอยู่ นี่ก็ไม่มีรีวิวกันนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเลย